ขอเรียบเรียงก่อนนะ ข้อคิดอย่างหนึ่งซึ่งบอกที่คนมักจะเปรียบเทียบว่าคนเขียนบทไทยกับคนเขียนบทต่างประเทศเอาคนเขียนบทเกาหลีนั่นแหละคนเขียนบทไทยสู้คนเขียนบทเกาหลีไม่ได้ เรื่องเราเล่าเรื่องสู้ไม่ได้ ผมรู้สึกว่า เราสู้ได้ การที่คุณจะเปรียบใครกับใครเนี่ยเหมือนมวยเนี่ย คุณต้องเปรียบที่น้ำหนัก น้ำหนักเท่ากันรุ่น heavyweight รุ่น lightweight รุ่น strawweight แต่คุณกำลังเปรียบเทียบนักเขียนบทเกาหลีกับนักเขียนบทไทย ในคนละรุ่นคำว่ารุ่นคนละรุ่นหมายถึงอะไร หมายถึงคนเขียนบทเกาหลี เขามีทรัพยากร มีทุนสนับสนุน มีค่าเขียนบท มีอะไรต่างๆ สนับสนุนมากมายมากกว่าคนเขียนบทไทยเยอะแยะมากมาย ถ้าคุณจะเปรียบเทียบคุณกำลังจะบอกว่าคนเขียนบทไทย ทำผลงานออกมาเรื่องหนึ่งเมื่อถูกเรา เทียบกับคนเขียนบทเกาหลีทราบหรือไม่ว่าคนเขียนบทชั้นนำของเกาหลี เรื่องล่าสุดที่ผมเพิ่งดู ผมดูCastaway Diva เป็นคนเขียนบทคนเดียวกับที่เขียน Start Up เขียน Start Up เขียน I Hear Your Voice เรื่องหลาย ๆ เรื่องมากมาย แต่ทราบไหมครับ คุณคนนี้เวลาที่เขาเขียนบทนะเขาผลงานดี 4 ปีเรื่อง และค่าผลตอบแทนในแต่ละเรื่องของเขาน่ะ มันมากมายมหาศาลจริง ๆ ก็ถึงทำ4 ปีเรื่องได้ แล้วทราบหรือไม่ครับว่าคนเขียนบทไทย ผลงานดี
ปีหนึ่งสี่เรื่อง
ปีละ4 เรื่อง มันจะเทียบกันได้ยังไง มันคนละรุ่นกัน ถามว่าคนเขียนบทไทยจะสามารถไปถึงอินเตอร์ได้ไหม ได้ ถ้าเราได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจัง จากรัฐบาล จากภาครัฐนี่แหละ เพราะว่าจากที่เราเคยไปสัมมนากับ ทางเกาหลี เราก็เคยคุยกับเขานะฮะว่าเขาเคยประสบปัญหาอย่างพวกเราไหมอะไรไหมเขาบอกว่าเขาเคยประสบปัญหาอย่างนี้ แล้วเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ย fight หน่อย เพราะว่าเขาเนี่ยการที่เขาจะขึ้นไปถึงปัจจุบันได้นะเขาได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากภาครัฐ จุดหนึ่งซึ่งอยากฝากไว้ไม่รู้จะไปตัดหรือเปล่าแต่ขอให้ตัดกันแล้วกันก็ลงไปก็คือเรื่องของ IP IP คือลิขสิทธิ์ทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญา ทรัพย์สินทางปัญญาของคนเขียนบทไทยที่บอกว่าเราพยายามจะรังสรรค์บทดีๆเนี่ยแต่ทราบไหมครับว่าค่าของปัญญาประดิษฐ์ของเราน่ะมีค่าแค่การทำโต๊ะและเก้าอี้หนึ่งตัว IP คือลิขสิทธิ์ไม่ได้อยู่ที่คนเขียนบท แต่ถูกกลับไปอยู่ที่สตูดิโอ อยู่ที่ผู้ลงทุน ในขณะที่ทางถ้าเราจะ go inter เกาหลีไปถึงจุดนี้แล้ว จุดที่ตัวลิขสิทธิ์อยู่ที่คนเขียนบท สามารถมีผลประโยชน์ในการที่จะทำอะไรก็ได้มีผลประโยชน์ถ้าสมมติว่าตัวบทโทรทัศน์เนี่ยถูกเอาไปทำอะไรต่อยอด เป็นเว็บตูนเป็นเรื่องสั้นเป็น merchandise เป็นอะไรต่างๆ คนเขียนบทได้หมด แต่ในขณะที่เมืองไทยเรายังมองไม่เห็นจุดนี้กันเลย คนเขียนบทก็นับวันก็จะหมดกำลังใจกันไปทุกวัน เพราะว่าด้วยภาวะที่เศรษฐกิจที่แย่ เราก็จะได้รับผลตอบแทนประมาณเท่านี้แหละ ถ้าถามว่าเราต้องการให้ผลงานของ เราเทียบเท่านานาชาติสากลได้ เราคงต้องได้รับการสนับสนุนเท่ากับที่นานาชาติและสากลเขาสนับสนุนคนสร้างผลงานของเขา
ครับคือทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เรามีโอกาสได้ทำความรู้จักแล้วกันนะครับเมื่อ 4-5 ปีแล้วกับทางสมาคม นักเขียนบทละครโทรทัศน์แล้วสิ่งที่เราค้นพบก็คือว่า ทางสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์มีศักยภาพมีองค์ความรู้ มีเขาเรียกว่ามีบุคลากร ที่เป็นตัวจริงในวงการนะครับทุกคนมีประสบการณ์ในการเขียนบทละครโทรทัศน์เขียนซีรีส์เขียนหลายๆอย่างเกี่ยวกับวงการสื่อในบ้านเรามา 20-30 ปี สิ่งที่กองทุนมองเห็นก็คือว่าเราจะปล่อยให้องค์ความรู้ประสบการณ์เหล่านั้นอยู่กับท่านเหล่านั้นโดยที่ไม่ได้ ใช้ให้เกิดประโยชน์ มันก็ดูจะอยู่นิ่งๆเกินไปนะครับ กองทุนเองก็มองว่าเราไม่อยากให้ความรู้เหล่านั้นตกตะกอนอยู่นิ่งๆกับความรู้ที่อยู่กับแต่ละท่าน ทำยังไงดีถึงจะเอา องค์ความรู้เอาประสบการณ์ชีวิตเอาสิ่งที่นักเขียนแต่ละคนมีทักษะเนี่ยเอามาเผยแพร่ เอามาสอนเอามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ นั่นคือที่มาที่ไปครั้งแรกเลยนะครับเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วที่เราคิดว่าเอาละกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ควรถึงเวลาในการจับมือร่วมกับ ผมใช้คำว่านักเขียนบทมืออาชีพตัวจริงในวงการของประเทศไทยเลยก็ได้ครับ top 10 top 5 ของประเทศไทยอยู่ที่นี่หมดแล้ว โอกาสดีๆอย่างนี้ในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ไปสู่สาธารณชนเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่กองทุนเองมองว่านี่คือภารกิจสำคัญนะครับแล้วที่สำคัญตอนนั้น ทางสมาคมเองก็มีความตั้งใจมีความพร้อมและคิดตรงกันว่า เราอยากถ่ายทอดเราอยากเรียนรู้ ในขณะเดียวกันที่ทางนักเขียนบทได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับ น้องๆหรือคนรุ่นใหม่นะครับตัวนักเขียนบทเองก็ได้รับโอกาสในการพัฒนาศักยภาพตัวเองไปด้วยคือได้ลงพื้นที่ได้เห็นได้เรียนรู้ได้สอนได้รับข้อมูลจากผู้เข้าร่วมอบรมก็เป็นอีกวิธีนึงในการ training ดังนั้นโครงการนี้เป็นการ training ทั้งสองทาง คนหน้าใหม่ที่เข้าร่วมโครงการกับตัวนักเขียนบทเองถึงแม้จะมีประสบการณ์ ในวงการมาเยอะนะครับแต่การอัปเดต สิ่งใหม่ๆความรู้ใหม่ๆนี่คือสิ่งจำเป็น ก็เลยเกิดโครงการแบบนี้ขึ้นแล้วเราทำงานร่วมกันมาอย่างต่อเนื่องอย่างแข็งขันเลยนะครับ5 ปีจนปัจจุบันโครงการคิดเล่นให้เป็นเรื่องก็เป็นภาพที่ชัดเจนที่เกิดขึ้นที่เราอยากต่อยอดไปสู่เยาวชนนะครับความคิดส่วนตัวผมนะครับหรือว่าตั้งแต่ทำงานอยู่ในวงการ ด้านสื่อด้านละครมาเนี่ยครับ ผมสนับสนุนแนวความคิดของพี่หนึ่งนายกสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์นะครับว่าจริงๆเราควรให้ความสำคัญ กับคนเขียนบท เหมือนอย่างที่ นานาชาติเขาทำกันนะครับในระดับอินเตอร์นะครับบทคือหัวใจสำคัญที่มันจะเริ่มต้น kick off ก่อนที่ทุกอย่างจะมา เราบอกว่าคนไทยมี กองถ่ายที่ดีมี production ที่เก่งมีสถานที่ location ที่เหมาะสมมากในการถ่ายทำภาพยนตร์ไม่ว่าจะในและต่างประเทศแต่เราไม่เคยพูดถึงคุณค่าหรือโอกาสหรือการให้พื้นที่กับคนเขียนบทที่เป็นต้นทางของครีเอทีฟ อยากสนับสนุนนะครับในเวทีที่เรามีพื้นที่ในการที่กองทุนจะเข้าไปมีส่วนร่วมได้เนี่ยเราเคยเชิญนักเขียนบทละคร ซีรีส์จากเกาหลีมา training มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับทางสมาชิกของสมาคม เราได้เห็นภาพเลยครับว่าในระดับอินเตอร์ในระดับนานาชาติที่เขาทำกันเนี่ยเขาทำกันอย่างไร อุตสาหกรรมเขาเป็นแบบไหนอันนี้คือจุดเปลี่ยนที่คิดว่าถ้ากองทุน หรือโดยส่วนตัวผมสามารถผลักดันได้นะครับก็จะพยายามทำ เราต้องให้คุณค่าให้ความสำคัญโดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องคนที่คิดต้นทางแล้วการจัดการที่หลังจากที่ออกจากต้นทางจากคนเขียนบทไปแล้วไปที่ไหนบ้าง สิ่งที่มันเกิดขึ้นคนที่คิดต้นทางควรจะได้รับผลตอบแทนอย่างถูกต้องเหมาะสมอันนี้คือสิ่งที่นักเขียนบทอย่างที่คนเขียนบทซีรีส์จากเกาหลีเขาเล่าให้เราฟังนะครับว่า เขาวางระบบจนกระทั่งโครงสร้างของอุตสาหกรรมเขาในด้านของนักเขียนบท ละครซีรีส์หรือหนังก็ตามเนี่ยเขาแข็งแรงมาก เขาสามารถต่อรองเขาสามารถมีเงื่อนไขมีกฎกติกาที่ทำให้คนคิดงานได้รับลิขสิทธิ์อย่างสมน้ำสมเนื้อ จุดนี้ครับทำให้คนเขียนบทมีกำลังใจ มีเขาเรียกว่ามีหนทางมีสิ่งที่เขาจะสามารถเดินต่อได้ ก็หวังว่าในอนาคต ผมว่าเพื่อนๆสื่อมวลชนหรือว่าคนที่อยู่ในวงการอาจจะต้องช่วยกันนะครับโดยลำพังของกองทุนเองก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนแนวคิดนี้แต่จังหวะหรือโอกาสที่เราจะสามารถผลักดันให้ เขาเรียกคุณค่าของความเป็นมืออาชีพในการเขียนบท ในประเทศไทยเรา เติบโตมากขึ้นกว่าปัจจุบันที่ผ่านมาผมว่าตอนนี้มีแนวทางที่ดีขึ้น